ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ก่อนจะมาเปิดตามหายายเดย์เราต้องมาสุ่มในกิจกรรม Gamer Carnival Lucky Moment 70 ใบ ซึ่งจะเปิดให้สุ่มวันละ 10 ใบนะคะ ถ้าวันไหนไม่ได้ใช้ก็จะยาวเป็น 10 ใบ ไม่ใช่ 20 สะสมไม่ได้นะ ภายในกิจกรรมจะการันตี SP SSR ชิกิกามิใบที่ 70 ถ้าออกมาก่อนก็อาจจะต้องลุ้นเองนะคะ ถ้างั้นก็ถึงตาเราอัญเชิญแล้วสินะ ไปกันทุกคน มาดูกันสิว่า เราจะได้ใครกลับบ้านนะคะ ว่าตัวโน้ตแจกความน่ารัก 10 ใบแรกของดาวจะมาไม่เอ่ย ขอแค่ไม่อ่านดวนก็พอแล้วนะ
銭貸してみーな。
โยโกะขอบคุณมาก คิดถึงตอนอยู่เซิร์ฟไทยเลยอ่ะ โยโกะตะดอนตกบอสทั้งเซิร์ฟมา10 ใบแรกเลยเหรอ โชคดีที่เราได้คนใหม่เพราะว่าจะมีโหลด เอาล่ะ มาต้อนรับชิกิกามิกันดีกว่า เขาคนนั้นคือใคร 30M มีอยู่คนเดียวนะคะชาคิ คราวนี้จะได้สั่นน้ำฉ่ำกว่าเดิม ใช่ทาคิปะ ชาคิลูก ยินดีต้อนรับค่ะ ที่ลูกโหนด 30M ก็คือใช้ 3D ทำมันก็เลยนาน
さあ、あなたもご一緒。
ปกติเขาทำเป็นแอนิเมชันก็เลยจะประหยัดทรัพย์กว่า
金色の夜明け前の開幕です。
เตรียมปั้นชากิคนที่สอง จากนี้ไม่มีแล้วนะ SP SSR
眉から出た私を見て、
หรือมีว่ะ
もう、
綺麗だと思う。
紙すきの邪魔しないでよ。
オイラがいないとダメなんだろ。
聞いたよー。
คืนนี้เข้าสู่เรทปกติก็ต้องวาดดาวให้สมกับชื่อโปรเจกต์วาดดาวเสี่ยงทาย
と、しゃ、
ปัจจุบันการวาดจะเปลี่ยนมาเป็นวาดปลาเสี่ยงทาย
急急如律令。
お兄ちゃん、どこにいるの？
よ、よろしくな。
私の一族はみんな天性の踊り子だよ。
急げ急げ、おにぎりが俺を待ってるぜ。
眉から出た私を見て、
ไม่นะอาล้วน
お兄ちゃん、
SR
どこにいるの？
SR อยู่ไหน
さあ、虫たちよ、
โยโก้
餌の時間じゃ。
まだ戦えるんじゃよ。
นึกว่าซูซูกิคิดตั้งแต่เมื่อวานถ้าบีจะมาเราก็ต้องต้อนรับอ่ะ
寂れた衛星の海にもう一度歌声を響かせてみせる。
ออกมาตามหาน้องแล้ว ดวงเรามันบ้าไปแล้วจริงๆ นี่ขนาด 20 ใบแรกนะ บอกไปก่อนนะคะว่ามันไม่ได้การันตีทุก 10 ใบนะ ดูนยิ่งกว่า SP SSR คือการไม่ดูนอ่านล้วน
両、と、しゃ、か、急急如律。
さあ虫たちよ、
わしの酒壺より硬いものなど存在せんわ。
餌の時間じゃ。
私には9つの命があるんだにゃ。
勝利の兆しが見えてきました。
水であなたの罪を洗ってあげます。
眉から出た私を見て、綺麗だと思う。
尻尾で打っちゃうよ。痛いかも。
นึกว่าวันนี้จะมาเพิ่ม
あー、止まって止まって。
まだ戦えるんじゃよ。
คืนสุดท้ายแล้ว ขออย่าอ่านล้วนก็พอนะ
り、りょ、と、し、救急如律。
อีเตราชัย
さあ虫たちよ、
拙者の体より強靭なものはないでござる。拙者の体より強靭なものはないで
餌の時間じゃ。
すぐ落ちちまう。
ござる。
氷で溶かした
หลบไป
歩道などあるはずないだろう。
言ったはず。賑やかな場所は嫌いだ。尻尾で打っちゃうよ。痛いかも。
สรุป SP SSR ชิกิกามิที่เราได้จากกิจกรรม Gamer Carnival ของเราได้ชาคีตั้งแต่วันแรก วันต่อมาแกล้งเปิดไปไปอ่านล้วนเลยเนาะ <laughs> ปล่อยใจสบายแบบ 6 วันที่เหลือ แถมยังได้พี่สาวนางมาอีกนะ จะมาไหมเนาะเลย ตอนเปิด Resistance Sentiment น้องสาวนางก็มานะ เราจะเปิดแค่นิดเดียวนะคะ
りょ、
สกิลไม่ค่อยเหมาะกับบ้านเราเท่าไหร่หรอกก็เลยข้าม
と、救急如律。
เจอกันใหม่ใน วันนี้สินะ วันที่จะเจอกับเล บ๊ายบายคิโอ